และที่สำคัญนะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนช่อง Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกทั้งการ Subscribe การกดไลค์และการกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม Football Gaming TM สิบหก ขอนำคุณผู้ชมมารับชมรายการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอล FA คัพรอบ สี่ นัดรีเพลย์กันนะครับ โดยในส่วนนัดนี้แอสตันวิลล่าเจ้าบ้านเปิดถิ่นวิลล่าพาร์คต้อนรับการเยือนทีมเชลซีนะครับ และในส่วนนัดนี้ Football Gaming TM สิบหก รับหน้าที่ฝึกพำใหญ่ก่อนเกมการแข่งขันจริงครับ เกมเริ่มแล้วครับตรงนี้เอาเลยครับทางแอสตันวิลล่านะครับเป็นฝ่ายเขี่ยบอลก่อนครับมาในชุดสีแดงเลือดหมูฟ้าบุกจากซ้ายมาขวานะครับส่วนทางทีมเยือนครับของทางเชลซีนะครับบุกจากขวามาซ้ายนะครับตรงนี้เอาละครับโบมาที่ไบเล่ ไบเล่ลำเลียงบอลขึ้นมา ไบเล่ดึงจังหวะตรงนี้แล้วโอ้โหจะพลิกตรงนี้แต่ยังไม่ผ่านนะครับโบยัดสวนมาที่สเตอร์ลิง สเตอร์ลิงลำเลียงบอลแล้วตรงนี้คือหลังมาไคเซโดแล้วเคาะเล่นกันสวยครับไกลเกอร์ ระหว่างนี้ก็ขอยินดีต้อนรับแฟนบอลของทางแอสตันวิลล่านะครับรวมทั้งแฟนคลับของทางเชลซีและแฟนคลับ Football Gaming TM สิบหก ทุกท่านเลยนะครับตรงนี้ ยินดีและเป็นเกียรติมากๆนะครับที่ได้มาจำลองการแข่งขันในนัดนี้ครับ เชลซีโอ้โหจะลุยตรงนี้แต่ยังไม่ผ่านนะครับโบสวนเลยครับเป็นไบเล่ โบฝากมาที่เดียบี้ครับ เอาละครับไบเล่มีลุยตรงนี้มาแต่ไม่ผ่านเบนชีเวลครับสลัดอาการบาดเจ็บเจ็บไปพักใหญ่เลยนะครับชีเวล บอลอยู่ที่ไกเซโดครับ ไกเซโดลำเลียงขึ้นมาแล้วฝากตรงนี้สเตอร์ลิงโอ้โหเดียบี้มาตัดหน้าครับ คู่นี้แข่งขันจริงในวันพฤหัสบดีที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับแข่งขันเวลาตีสามนะครับก็ฟุตบอลค่อนข้างดึกนะครับเพื่อนๆเช่นเคยครับอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอครับสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญครับตอนนี้โบขึ้นมาไกเซโดฝากมาที่ไรมสเตอร์ลิง สเตอร์ลิงต้องเคาะขึ้นหลังก่อนนะครับ เอนโซเล่นกับทางเบนชิเวลฝากมาตรงนี้เอาเลยครับเอ็นคูคูวันนี้ได้รับโอกาสโอ้โหโดนแซะตรงนี้ไปไมตี้แคชเอาบอลมาได้แต่ยังขึ้นบอลไม่ได้ครับต้องคืนมาตรงนี้ปอโตเลสยัดมาโอ้โหแนวเล่นตรงนี้สวยครับเอาละครับเดียบี้ เดียบี้ออกขวาคืนมาที่ไมตี้แคชครับ ห้าสิบ นัดของคู่นี้ที่พวกเขาเจอกันนะครับก็วิลล่าชนะทาง เชลซีได้เพียงแค่ สิบสอง นัดนะครับแล้วก็เสมอ สิบสอง เช่นเดียวกันครับแล้วก็หนักไปทางแพ้ครับแพ้ ยี่สิบหก นัดเลยดูจังหวะนี้ก่อนเดียบี้ เดียบี้ มีดวลตรงนี้เอาทะลุมาได้ทะลุมาตรงนี้เอาเลยครับบอลย้อนมาแล้วตรงนี้มียัดโอ้โหเซฟตรงนี้แล้วอัดอีกทีนึงโอ้โหไบเล่แม่แต่ตรงนี้ โอ้ยดูครับมีเนี่ยยัดตรงนี้โอ้โหแม็กกินโอ้แต่จังหวะที่ยิงนะครับ แม่ไบเล่ที่ซ้ำตรงนี้ก็หลับหน้าครับแม่แต่ก็ยิงไม่เข้าอยู่ดีครับ อืดู เกมเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าเนี่ย โอ้โหดูครับได้ทักทายก่อนเลย เดี๋ยวชี้แจงตรงนี้นะครับ EAFC ยี่สิบสี่ เนี่ยมันจะมีแค่เฉพาะโหมด FA Cup ในนัดชิงนะครับ ดังนั้นสนามเนี่ยจะเป็นสนามเวมบลีย์นะครับในตัวเกมนะครับ แต่ว่าในการแข่งขันจริงเนี่ยจะเล่นที่วิลล่าพาร์คนะครับในส่วนของบ้านของทางวิลล่านะครับ เอาเลยครับลุยต่อตรงนี้สเตอร์ริง ลุยขึ้นมา ลุยตรงนี้โอ้โหมียอกลอกโยกตรงนี้ ดูมีครึ่งโบแล้วโอ้โหยังไม่ผ่านไมตี้แคชแล้วโบไม่ออกครับ โบมาดักลาสลุยให้มาที่กัมล่า กัมล่าคือหลังมาที่เปาตอเลสครับ ลูกทีมของทางอูไนเอเมรี่เนี่ย ฟอร์มดีนะครับอยู่อันดับที่สี่ของทางพรีเมียร์ลีกครับ โอ้โหฤดูกาลนี้ยิงกระจายเลยครับยิงไปสี่สิบเก้าลูกเท่ากับทางสเปอร์นะครับเป็นรองแค่ลิเวอร์พูลกับทางซิตี้นะครับลิเวอร์พูลยิงได้ห้าสิบสองลูกส่วนทางซิตี้ยิงได้ห้าสิบเอ็ดนะครับ โอ้โหดูการทำเกมรุกของวิลล่าเนี่ยต้องระวังเลยนะครับ อ่ะบอลฝากตรงนี้อ้าวเคาะตรงนี้เอาไบเล่ ไบเล่ดึงจังหวะก่อนครับแล้วฝากมาที่เดียบี้เดียบี้เอาแล้วลำเลียงโบลำเลียงโบมาตรงนี้แล้วม้วนอยู่ม้วนอยู่แล้วเอาเลยครับหาเพื่อนดักลาสลุยส์ ดักลาสลุยส์หาจังหวะหาช่องมีสับตรงนี้ครับมียัดตรงนี้มาเอาเลยครับวัตกินโอ้โหแม่เพิ่งได้บอลตรงนี้ โดนแซะไปครับ ยังไม่มีโอกาสได้ยิงนะครับทางวัตกินเนี่ย โอ้เจ้าตัวเนี่ยโอ้โหทั้งยิงทั้งจ่ายฤดูกาลนี้วัตกินยิงยิงไปสิบเอ็ดลูกแล้วนะครับแล้วก็แอสซิสต์ให้เพื่อนอีกสิบลูกโอ้โหมีส่วนร่วมโดยตรงการทำประตูเนี่ยยี่สิบเอ็ดลูกไปแล้วครับ ฟอร์มดีจริงๆครับกองหน้ารายนี้อ่ะลุยตรงนี้ต่อสเตอร์ลิง บุกซ้ายสายขึ้นมา โบม้วนคืนหลังมาก่อนครับเอ็นคูเคาะเล่นกับทางสเตอร์ลิง ลุยตรงนี้ยังไม่ผ่านในที่แคช เอาเลยครับเป็นบอลทุ่มของทางเจ้าบ้านนะครับแอสตันวิลล่า คู่นี้นัดแรกเนี่ยเจอกันที่บ้านเชลซีแซมฟอร์ดบริดจ์นะครับทำอะไรกันไม่ได้ครับศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับเลยเป็นที่มาว่าต้องมีนัด replay ครับเหนื่อยมากกว่าทีมอื่นหน่อยครับ บอลขึ้นหลังมาที่กัมลา กัมลาออกขวามาที่ไมตี้แคชครับ ดูดลุยตรงนี้มาลุยมาโอ้โหใจบอลลึกไปหน่อยครับบอลมาที่เดียโกซินวา บอลฝากมาฝากที่เอ็นคูคูเอ็นคูคูถูกแซะบอลไปแล้วโอ้โหดูครับ บอลกลับมาเป็นของทางแอสตันวิลล่าอีกแล้วครับ สิบสองนาที โอกาสยิงค่อนข้างน้อยนะครับคู่นี้ดูยังต้องระวังอยู่ครับฟุตบอลถ้วยนัดสำคัญนะครับรอบสี่ เอฟ เอ ครับ หนึ่งประตูนี้มีผลต่อชัยชนะเลยนะครับ กัสโต ตัวนี้คือหลังมาครับ เอนโซและโอ้โหดูครับ ขอบอลตรงนี้จนผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครึ่งเวลาแรกไปก่อนครับโอ้โหคู่นี้ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ยังยังเชิงกันอยู่ครับ นัดสำคัญตรงนี้เดี๋ยวมารับชมในส่วนของทางครึ่งเวลาหลังกันนะครับและที่สำคัญนะครับการจำลองการแข่งขันลิเวอร์พูลดวลกับทางเบิร์นลีย์ Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลความสนุกเตรียมความสนุกไว้ให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์รอไว้ก่อนนะครับความมันกำลังจะมา และกลับมารับชมเกมในส่วนของทางครึ่งเวลาหลังกันนะครับยังศูนย์ศูนย์ครับ บอลตรงนี้อยู่ที่โคพาเมอร์ ตกโซนคืนมา โคพาเมอร์ฤดูกาลนี้ก็เป็นฤดูกาลที่ดีของเจ้าตัวนะครับ ผลงานส่วนตัวก็ยิงไปสิบลูกแล้วครับ มาลูกตั้งเตะของทางเชลซีบ้างนะครับ เอนโซเป็นคนวางบอล ตรงนี้เอนโซมีโยนเข้ามาแล้วโอ้โหมาร์ติเนสแม่ เพิ่งเห็นหน้าค่าตานะครับเนี่ย เอาฝากบอลตรงนี้มาไบเล่โอ้ครึ่งแรกมีบทบาทเยอะนะครับไบเล่เนี่ย กาเมล่าคืนหลังมาที่คอนซ่า คอนซ่าออกขวามาที่เมติแคช คอนซ่า บอลฝากมาดักรัดลุย ลุยตรงนี้ ต้องถ่ายบอลซ้ายมาก่อนครับลูกดิน สถิติที่น่าสนใจนะครับแอสตันวิลล่าที่เจอกับทางเชลซีเนี่ย สามนัดล่าสุดพวกเขาเก็บ clean sheet ได้ทั้งหมดเลยนะครับเชลซียิงไม่ได้เลยครับ โอ้โหแล้วมาดูตรงนี้ครับคอนซ่า คอนซ่าคืนหลังมาครับ ผลงานเนี่ยน่าสนใจเลยนะครับทางวิลล่านัดล่าสุดก็กดใส่เชฟฟิลด์ไป ห้าศูนย์ นะครับเกมเยือนด้วยนะครับ โอ้โหส่วนทางเชลซีก็ ผลงานยังไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ครับก็ พ่ายต่อทางวูฟแฮมตันไป สี่ประตูต่อสองนะครับ อ่ะแล้วตรงนี้กัสโตโอ้โหอัดกันกองไปแล้วแล้วยังปนเปลี่ยนกันโอ้โหแต่เป็นกัสโตยังเอาโบมาได้ครับ ฝากตรงนี้ที่เอนโซ เอนโซไหลมาที่กาเลเกอร์ หยัดมาอะไรครับโคพาเมอร์มีครึ่งบอลตรงนี้ต้องระวังนะครับเอาเลยครับบอลขวาเอนโซตกมาที่โคพาเมอร์ม้วนคืนหลังกาเลเกอร์กาเลเกอร์มีไขว้มีสับแต่ไม่ผ่านดักรัดลุยเลยครับเกมสวนบ้างครับสวนตรงนี้เดียบี้ เดียบี้ดึงจังหวะโอ้โหจะดีตรงนี้แต่ยังไม่ผ่านนะครับ เอาละครับกาเลเกอร์ บอลเคาะเล่นกับไกเซโดครับ กาเลเกอร์ตรงนี้เคาะมาเอาเลยครับโคพาเมอร์ โคพาเมอร์ ดู บังบอล อะไรดิซซี่ บอลอยู่ที่เดียโกซินวา เดียโกซินวานี่ก็มงลูกที่สองในนัดที่แพ้วูฟ สี่สอง ครับเช็ดสวยๆไปเลยครับ เอนโซ โบมาที่ไกเซโดครับ ไกเซโดโอ้โหจะเจาะก็เจาะลำบากนะครับดูครับกาเลเกอร์กาเลเกอร์ตรงนี้ดึงจังหวะแล้วพยายามจะพลิ้วออกขวามาที่โคพาเมอร์ โคพาเมอร์โอ้โหขึ้นบอลแล้วบอลลั่นนะครับออกหลังไปครับ แล้วหกสิบเจ็ดนาทีตรงนี้มีการเปลี่ยนตัวนะครับซานิโอโลลงมาแทนเดียบี้แล้วครับโอ้โหส่วนทางเชลซีก็ถอดโคพาเมอร์ออกและเติมมาดูเอเก้ลงมานะครับเดี๋ยวดูครับ โอ้โหการแก้เกมของทางอูไนเอเมรี่และทางปาเชติโน่ครับ ใครจะแก้หมากได้ดีกว่ากันครับตรงนี้ บอลกลับมาเป็นของทางเชลซีกาเลเกอร์เคาะคืนหลังมา ไกเซโด นี่ก็ จ่ายแอสซิสต์ไปด้วยนะครับในนัดที่ แพ้วูฟไปสี่ประตูต่อสองนะครับ อ่ะมาลุยตรงนี้สเตอร์ลิงฝากมาที่เอ็นคูคูมีไควสับตรงนี้แล้วฝากมามาดูเกะลงมาใหม่แล้วออกขวามาเอนโซเอนโซดึงจังหวะแล้ว จะพลิกตรงนี้ไม่ผ่านลูกาดีเลยครับ วัตกินฝากตรงนี้มาซานิโอโล กามาล่า บอลตรงนี้ยกซ้ายมาสายทีแม็กกิน แม็กกิน หมวนบอลแล้วต้องคืนหลังก่อนครับ จังหวะยิงน้อยนะครับนั่นเนี่ย เน้นการต่อบอลแล้ว ไม่ให้เสียเหลี่ยมเสียเชิงครับแล้วตรงนี้อ้าวซานิโอโลลงมาใหม่โอ้โหมีผิวเลยครับผิวในกรอบตรงนี้มีขึงตรงนี้โอ้โหจ่ายไปแต่ยังไม่ผ่านเบนชิเวลครับ โอ้โหดูตรงนี้เกมสวนเอ็นคูคู ได้รับโอกาสแทนที่ในส่วนของนิโคลัสแจ็กสันนะครับที่ติดภารกิจจากทางทีมชาติโซนทางแอฟริกาแล้วตรงนี้เคาะสวยครับหลุดมามาดูเอเก้โอ้โหจ่ายตรงนี้ไปติดนะครับแล้วตรงนี้บอลขวามาขวาที่ไมตี้แคชโอ้โหจับบอลลั่นอีกลั่นตรงนี้ ขอกันไปคอนซ่าบอลถ่ายขวามาที่ไบเล่ กัมล่า ฝั่งมาไบเล่ครับ ไบเล่มีคืนบอลแล้วตรงนี้ออกขวาแล้วเคาะกับไมตี้แคชคืนมาไบเล่เลยครับ ไบเล่โอ้โหจะผิวแต่โอ้โหจะว่าไปฝั่งซ้ายนี่ชิเวล ทำหน้าที่ได้ดีเหลือเกินนะครับ แบ็กซ้ายของทางเชลซีนี่ก็บาดเจ็บ สับไม่เปลี่ยนกันเลยครับพอชิเวลหายโควิลก็ดันมาเจ็บนะครับ ส่วนฝั่งขวาก็ลิสเจมก็มีอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกันโอ้โหแผงรับน่าเห็นใจจริงๆครับทางเชลซีครับ แปดสิบสี่นาทีตรงนี้ยังศูนย์ศูนย์นะครับ นัดหน้าเนี่ยแอสตันวิลล่าเดี๋ยวจะ เปิดบ้านในวิลล่าพาร์ค ตอนรับการมาเยือนทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทีมกำลังมั่นใจนะครับเจอ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เดือดแน่นอนนะครับคู่นี้ส่วนทางเชลซีก็จะไปเยือนคริสตัลพาเลซนะครับ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับเอาละครับ ดูจังหวะนี้ก่อนซานิโอโลโอ้โหไกเซโดดักบอลสวยมากครับแล้วตรงนี้แม่วิ่งเปิดลำตัวให้บอลไหลผ่านสวยเหลือเกินก็ทางเซอร์ลิงแล้วขอตรงนี้เอาเลยครับ ดูครับการเล่นบอลตรงนี้แต่ก็ยังขึ้นเร็วไม่ได้ครับชิเวลฝากมาที่เซอร์ลิงสเตอร์ลิงให้มาโอ้โหหันหน้ามากองหลังเต็มเลยครับ กามาล่าออกขวามาที่ไปเลย ไบเลต้องตบบอลคืนหลังก่อนครับไมดี้แคช แล้วตรงนี้โอ้โหผู้ตัดสินเป่าจบเกมไปก่อนเลยครับโอ้โหดูครับยังเสมอกันนี่ครับโอ้นัดนี้เก็บ clean sheet อีกนะครับเนี่ยโอ้โหวิลล่าในการจำลองการแข่งขันก็ไม่ยอมให้ยิงเหมือนกันนะครับเดี๋ยว เอาแบบนี้ครับ ถ้านัดสองยังเสมอกันเดี๋ยวต่อเวลาพิเศษเลยครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมเข้าไปรับชมนะครับบิ๊กแมชในฝันทีมชาติจีนนะครับอันนี้ตามเสียงโหวตเลยเจอกับทางทีมชาติไทย จัดจำลองการแข่งขันไว้ให้แล้วครับในเร็วๆนี้นะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์รอไว้เลยครับ กลับมารับชมเกมในส่วนของทางครึ่งเวลาหลังกันนะครับทางแอสตันวิลล่าครับยังเสมอกับทางเชลซีศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับและมีการเปลี่ยนตัวทางอุไดเมรี่ครับเติมแรมซี่มาแทนแม็กกินนะครับส่วนทางเชลซีก็เติมเอ็นคูคูนะครับ ถอดออกไปและใส่ตัว นิโคลัสแจ็กสันลงมาแทนที่ครับเดี๋ยวดูครับ การ วางแท็กติกตรงนี้ ผลจะเป็นอย่างไรเรื่องนี้ซานิโอโลหลุดมาแล้วจะพิ้วโอ้โหไม่ผ่านทางเทโกซินวา โบกซ้ายมาซ้ายตรงนี้สเตอร์ลิงสเตอร์ลิงลากจี้ขึ้นมาจี้ตรงนี้โอ้โหบอลต้องขอขึ้นหลังก่อนครับเบนชิเวล บอลมาที่เทโกซินวาเล่นกับทางกาเลเกอร์ เบนชิเวลฝากมาที่กาเลเกอร์ครับ ฤดูกาลนี้ก็จ่ายไปเสียแอสซิสต์ให้กับทางเชลซีแล้วนะครับ บอลฝากมาที่มาดูเกะ ขอเล่นสวยครับตรงนี้กาเลเกอร์มีควายหลอกตรงนี้มีเปิดพื้นที่ไหลมาเอนโซหาจังหวะโอ้โหแต่เต็มไปหมดตรงนี้โอ้โหแคชมาสไลด์สำคัญเลยครับตรงนี้เอาเลยครับร้อยนาทีผ่านนะครับตรงนี้แต่โอ้โหซานิโอโลยังไม่ผ่าน ใครจะยอมไม่ผ่านง่ายๆครับ โอ้แนวรับของทั้งสองฝั่งนี่ ทันกันจริงๆครับ เอามาดูเก้ไหลมาที่แจ็คสัน แจ็คสันดีดตรงนี้โอ้โหย้อนหลังเพื่อนไปหน่อยครับ เอาเลยครับ ผลงานของห้านัดล่าสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับ กลายเป็นทางแอสตันวิลล่าครับชนะได้ถึงสามนัดเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้เชลซีได้แค่นัดเดียวนะครับโอ้ฟอร์มระยะหลังเนี่ยแอสตันวิลล่าเจอทางเชลซีนี่ก็โอ้ สู้ได้สนุกครับ บอกมาตรงนี้ครับ กำลังจะครบ ช่วงต่อเวลาพิเศษครึ่งแรกครับทดเวลาหนึ่งนาทีคอนซ่าออกขวามาที่แมตตี้แคช แคชฝากมากาเมล่าเอาแล้วโดนฉกตรงนี้โอ้โหผู้ตัดสินไม่โอกาสเลยครับ เป่าจบครึ่งเวลาแรกในช่วงต่อเวลาพิเศษไปครับยังศูนย์ศูนย์ครับโอ้โหตรงนี้น่าจะไปถึงจุดโทษหรือเปล่าแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลุ้นกันโอ้โหดูตรงนี้แอสตันวิลล่ากับเชลซียังศูนย์ศูนย์นะครับ เดี๋ยวเชิญท่านผู้ชมรับชมต่อในส่วนนี้เลยครับ ตรงนี้ยังศูนย์ศูนย์นะครับ โอ้แล้วมีการขยับเปลี่ยนตัวเลยครับ ทางเทเลมันส์ครับลงมาแทนในส่วนของทางไมเล่ครับ ส่วนทางเชลซีเปลี่ยนตัวเช่นเดียวกันครับ เอามูดริชแทนในส่วนของเอนโซเฟอร์นันเดสครับ โอ้โหทุกหมากเติมตัวรุกตัวคุมจังหวะเข้ามาเลยครับ แลกกันแน่นอนครับตรงนี้สเตอร์ลิงดึงจังหวะฝากมาที่มูดริก หยัดตรงนี้มา โอ้โห แล้วตรงนี้เอาแจ็คสันเอาตัวนี้ โอ้โหผู้ตัดสินโอ้มีเป่าครับ โอ้ดูจังหวะมูดิชโอ้มีจ่ายตรงนี้ครับโอ้ล้ำหน้าครับ กลับเข้าสู่ตำแหน่งลาย โอ้ยไม่ทันนะครับตรงนี้ตัวเตะของทางแอสตันวิลล่าครับมาร์ติเนสผู้รักษาประตูดีกรีแชมป์โลกของทางอาร์เจนตินานะครับ ดักลาสลุยส์ตัวนี้ลำเลียงบอลขึ้นมาที่แรมซี่แรมซี่ด่วนตรงนี้ยังไม่ผ่านมาดูเอเก้ครับว่าจะออกหน้าไหนแล้วครับเนี่ยโอ้นัดนี้รัดกลุ่มกันทั้งคู่เลยนะครับอ่ะบอลตรงนี้ฝากมาที่ลูกาดินแรมซี่เคาะมาแล้วเคาะเล่นกันตรงนี้ครับลูกาดินบอลไหลมาเอาเลยครับคอนซ่าให้มาคาเมล่าคอนซ่าฝากตรงนี้มาคาเมล่าบอลออกมาทางขวาที่แมตตี้แคชแล้วเคาะกับทีลมองส์แคชให้มาที่ซานิโอโลบอลออกขวามาทีลมอนส์เอาเลยครับตรงนี้ซานิโอโลโอ้ลงมานี่โอ้ยกาลากาลุยนะครับตรงนี้ไหลมาเอาเลยครับวัตกินส์วัตกินโอ้โหแม่ยังรุมช่วยกันได้ดีครับโอ้เน้นเกมรับทั้งคู่เลยนะครับ จังหวะจะง้างจากแนวรุกเนี่ยค่อนข้างยากเลยครับ แล้วตรงนี้เอาถูกดักแล้วลูกาดินมีโอกาสไหลมาแล้วซานิโอโลซานิโอโลโอ้โหจะจ่ายซ้ายแต่เดียซาซี่ครับอ่านไว้ก่อนเลยครับ ส่วนตรงนี้ที่มูดิชมูดิชเอาเลยครับหลากลำเลียงบอลหยัดมาตรงนี้ฝากมาแจ็คสันแจ็คสันออกขวาขวาสวยที่มาด้วยเก้เอาเลยครับทดเวลาหนึ่งนาทีต่อส้นขึ้นมาคืนมาที่มูดิกมูดิกเอาเลยครับไขว่ของมาให้ทางแจ็คสันแจ็คสันบังบอลแต่ <laughs> ยังยิงไม่ได้ครับแล้วเป็นเกมสวนแล้วตรงนี้โอ้โหต้องถึงจุดโทษเลยครับโอ้โหยังศูนย์ศูนย์โอ้โหระหว่างนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมเตรียมรับชมความสนุกได้เลยนะครับเดี๋ยวจัดจุดโทษครับมันๆเลยครับเดี๋ยวใครจะทะลุเข้ารอบต่อไปนะครับใน เอฟ เอ ครับรอบสี่ตรงนี้นะครับระหว่างนี้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องเราได้เลยนะครับแล้วก็สามารถสนับสนุนช่องพวกเราได้เราขอบคุณมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับมาครับ อ่ะและที่สำคัญนะครับตรงนี้ครับเพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องในส่วนของทาง Football Gaming TM สิบหก ได้แล้วนะครับ ผ่านทาง Super Thanks นะครับก็เพื่อนๆกด Subscribe กดติดตามไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆสามารถเข้าไปรับชมคลิปได้เลยครับพอเข้าไปชมคลิปเพื่อนๆกดถูกใจให้กับเราหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนแล้วครับแล้วก็ให้พลังใจที่ดีกับพวกเราเสมอมาเลยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมในส่วนของขั้นตอนต่อไปกันครับ มาถึงขั้นตอนนี้ครับเพื่อนๆครับใต้คลิปจะมีจุด สาม จุดอยู่ทางฝั่งขวานะครับเพื่อนๆเพื่อนๆกดคลิกเข้าไป แต่ถ้าเป็นทางตัวของทางมือถือมันจะเป็นปุ่มขอบคุณเลยครับเป็นรูปหัวใจนะครับ แล้วก็ กดเข้าไปได้เลยครับ กดขอบคุณหลังจากนั้นเพื่อนๆเข้ามาดูครับ สนับสนุนช่องเราให้เลื่อนระดับที่เพื่อนๆต้องการจะสนับสนุนนะครับ พวกเราขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ ขั้นตอนสุดท้ายก็กดซื้อและกดส่งนะครับ แต่ข้อสำคัญคือเพื่อนๆต้องทำตามกฎและข้อกำหนดของทาง Youtube นะครับ ตรงส่วนนี้ครับต้องมีอายุอย่างน้อย สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญปฏิบัติตามกฎของทาง Youtube นะครับ เพื่อทำให้ถูกต้องทุกอย่างนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณที่สนับสนุนช่องเรานะครับ Football Gaming TM สิบหก ขอบคุณมากๆเลยครับ ไปรับชมจุดโทษสุดสนุกนัดนี้ FA ครับรอบ สี่ ลุยเลยครับ เอาละครับ ตรงนี้ต้องถึงดีกาแล้วครับ มียัดตรงนี้ โอ้โห ดูครับ ดักลาสลุยส์เด็ดขาดเหลือเกินครับนำก่อนครับ หนึ่งศูนย์ และตามด้วยทางสเตอร์ริงโอ้โห ยัดตรงนี้ เซฟสำคัญเลยครับมาร์ติเนส เอาแล้วกลับมาตรงนี้ทีละมันโอ้โห เปลี่ยนตัวลงมายิงแท้ๆครับ สองหนึ่ง สองหนึ่ง แล้วมาดูเอเก้ต้องไล่นะครับ ยัดตรงนี้มาแล้วไล่ได้ครับ สองหนึ่ง แล้วครับ เอาเลยครับ บอลฝากมาตรงนี้วัตกินส์ยิงโอ้โหตรงตาข่ายไปเลยครับ สามหนึ่ง เอาได้เปรียบแล้วครับ แล้วตรงนี้เตียโก้ซินวาย่องมาแล้วยัดตรงนี้โอ้โห สองสาม ครับ สองสาม ครับ เอาเลยครับ ยิงเพื่อได้เปรียบต่อเนื่องกามาล่ามีแปรโอ้โหดูครับมา โอ้ยแล้วลูกสำคัญครับ ตรงนี้ถ้า มาร์ติเนสเซฟลูกยิงของทางแจ็คสันได้ทะลุเข้ารอบทันทีครับ แต่แจ็คสันต้องยิงเพื่อต่อลมหายใจแล้ว โอ้โหเซฟได้ โอ้ยมาร์ติเนสครับ โอ้โห ตรงนี้ แอสตันวิลล่าครับ เอาชนะทางเชลซีไปครับ โอ้โห สุดสนุกสุดมันครับ วันนี้ทาง Football Gaming TM สิบหก นะครับ วันนี้ยินดีและเป็นเกียรติมากๆนะครับ ที่ได้มาแบ่งปันความสุขให้ทางเพื่อนๆนะครับ มาสร้างสังคมฟุตบอลที่ดีไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และกดติดตามในทาง Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลความสนุกนะครับ เพื่อนๆจะได้รับชมความมันคลิปคุณภาพเกี่ยวกับการจำลองการแข่งขันฟุตบอลเต็มที่แน่นอนครับเพื่อนๆครับ ดูแลสุขภาพนะครับ คิดดีทำดีพูดดีนะครับ Football Gaming TM สิบหก ขอบคุณครับ เจอกันในโอกาสถัดไป สวัสดีครับ